กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนอื่นนะคะน้องสาวโซ่นะคะก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า เมื่อกี้นะคะน้องสาวโซ่ก็สรุปไปแล้วนะคะ แล้วก็เขียนแนวทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกซะเหลือเกินนะคะว่า น้องสาวโซ่นะคะ เมาแนวทางพี่น้อง สรุปไปแล้วนะคะรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ผิดนะคะต้องต้องทำใหม่เนาะ เอาใหม่นะคะ เฉพาะกิจเก้าแปดสี่นะคะเก้าแปดสี่จับชุดวีนเข้านะคะเก้าแปดสี่เนาะ เจ็ดสองนะคะหลุดนะเจ็ดสองไม่ได้หลุดเจ็ดเนาะ สำหรับศูนย์เก้านะคะเข้านะคะศูนย์เก้านะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ จับชุดวินก็มา ศูนย์เก้า ศูนย์สี่นะคะจับชุดวินก็เข้านะศูนย์สี่ เนี่ยศูนย์สี่เข้า นะคะ น้องสาวโซ่ก็ให้เข้าเหมือนกันศูนย์สี่นะ เก้าสองนะคะหลุดนะเก้าสองชุดวินก็หลุดเบิ้ลห้าห้าไม่ใช่เก้าสองหนึ่งสองหนึ่งสองเข้าใบน้อยหอยสังนะคะเมาอีกแล้ว แล้วก็แปดหนึ่งสองนะคะ เข้าแบบเด้งๆเลยเนาะหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะใบน้อยหอยสังนะคะ โพดโพบังหมกบักแตงเม็ดเดียวเราก็เข้าพิเศษนะ พิเศษทั้งบนทั้งล่างนะคะพิเศษทั้งบนทั้งล่างนะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางนะคะ ของวันนี้กันนะคะ สำหรับใบน้อยหอยสังของเรานะคะ ใบน้อยหอยสังของเรานะคะก็จะเป็น หนึ่งเก้านะคะ บวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองตัวเก่าตัวเดิมนะคะ สี่ ศูนย์นะคะ บวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น สาม ศูนย์นะคะ สาม หนึ่ง บวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น ศูนย์ เก้านะคะ ศูนย์ เก้าตัวเดิมนะพี่น้องเนาะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น หนึ่ง สามนะคะ สำหรับเม็ดเดียวของวันนี้นะคะ รัฐบาลลาวออกอีกอย่างเนาะโทรศัพท์ก็แบตหมดด้วยพี่น้องเปิดไม่ได้นะคะเงินลาย สำหรับเม็ดเดียวเมื่อกี้จับผิดตัวนะคะ ไปรูดศูนย์พนะพี่น้อง ให้เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งเด่นศูนย์แล้วก็เด่นเก้านะคะน้องสาวโซก็ แหมก็ไปรูดศูนย์พนะ เมานะคะเมาสีแขวตัวเองนะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ แล้วตัวเองก็ไปจับไว้ ซะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์พุ่นแล้วพี่น้องตั้งใจจะเอาหนึ่งนะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่งตัวเดิมนะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอันนี้หนึ่งเก้าตัวแถม นะคะ นี่ต้องให้แบบนี้นะคะ ไม่ไม่ให้เยอะแล้วนะพี่น้องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หกคู่แถมอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ให้ลองให้นิดเดียวดูนะคะแต่ว่าในใจนะคะน้องสาวโซ่ก็อยากให้รูดนะ รูดนะถึงจะชนะนะพี่ๆแม่แม่จ๋าสำหรับแนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น หนึ่งสองตัวเดิมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า